เอาละครับโอ้โหมา KoonChayFiw แล้ววันนี้ในเกม Minecraft Dragonball Z เหมือนเดิมแหมเกือบพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
อ่ะ เป็นไรเมาร้อน
ไม่ <laughs> ไม่ พูดเร็วๆมันพูดไม่รู้เรื่อง
เอ้ย นี่ครับ อ๋อ นี่ครับดูครับนี่ชุด
เนี่ยชุดใหม่
เท่ ชุดใหม่แต่อะไรก็เดิม
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยแบ็คแบ็คไฟนิมปะบัสยังอยู่เลย
ก็แต่ ไม่สีดำเลย
ไม่สีดำว่ะ
เอ้าอ๋อขี่ไม่ได้แล้วเป็นคนดีเกิน
ได้เหรอ <laughs> เป็นคนดีขี่ไม่ได้อีกโอ้โห
เนี่ยขี่แล้วเด้ง
ขนาด เก็บเลยเราบินเอาง่ายกว่า
ไปแล้ว ไปแล้ววันนี้ครับเราทำอะไรครับ
ตึ๊บ อ่ะก็ตามปกคลิปเลยเราจะมาสู้กับบิวกันนั่นแหละ
เอาวะเอาวะ
อ๋อ
เอาวะเอาวะ
ตอนเก็บดากอนเรด้าไว้อะ
เอ้า นี่ก็จะจบแล้วสิ
เอ้ยมีอีกหลายตัวที่คิดได้
นี่ อ๋อ
โกลเด้นฟรีเซอร์อะไรเงี้ย
เอาครับ เราสามารถยื้อยงคงกระพันไว้ได้นะครับ
อ่ะ
นะ ไปนำไปเลยครับ
ไปเราบินไปหรืออะไรดีบินไปดีกว่าแค่สองร้อยกว่าบล็อกเองโอ้ไปเลย
บินบินไปดี นี่ไหนวะ
เออตามมาตามมา
นี้ นี้
เดี๋ยวเขาพุ่งก่อน <laughs> พุ่งพุ่งพุ่งไป
อ๋อโอเค โอเครอแป๊บขอบ
โอ้ย
ด้วยใจเย็นๆนะฟิล รอกันด้วยที่ไม่รู้ทาง
โอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดีว่ะ ตรงนู้นตรงนู้นกี่บล็อกหกร้อยกว่าบล็อก
รอ
แหมนึกว่าสองร้อย
อ๋อรวดเร็วครับ
อ๋อไปเลย
ดู
โคตรเร็วโอ้ภูเขา อ่านี่
ดูโคตรไกลไกลอยู่นะ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว สี่ร้อยกว่า
อ่ะ
โคตรเร็วสามร้อยกว่าแล้วเนี่ย โอ้โหงัวเต็มเลยว่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลงแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ
เออ
เดี๋ยวเอาใหม่ปุ๊บปุ๊บอ่ามันต้องเป็นตรงนี้สีฟ้ามันจะเร็วกว่าถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ยอีกอะ
<laughs> ใช่ใช่
คืออะไรว่าสีเหลือง
สีเหลืองก็บินธรรมดาไง มันจะมีเกตเกตอยู่ด้านขวาเห็นไหม
เอ้าทำไมมัน อ๋อ
หลอดสีเหลืองเหลืองข้างๆเลือดอ่านั่นไงเจอมาแล้ว
โอเคกินกันแล้วกันนะ
อือ
อ่ะ
ถ้าไม่ใช้พลังสูงสุดคงจะสู้ไม่ได้
มันหมดเร็วนี่หว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะ
อยู่ไหนอะตะวันอยู่ไหนวะ
เราก็ทำการนี่เลยเคลื่อนย้ายในพริบตา อ่าจัดไปชุดใหญ่เป็นคลิป ยุบโอ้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 
ลงทุนลงทุน เอากดผิดปุ่ม
หลอกดาว ชุดพังก่อน
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำเอ้ย
ไหนไหน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรไกลๆวะ
ไหนไหน
เลื่อนอะเลื่อนเก็บแวบๆนั่น
นี่เห็นเดี๋ยวนั่นนั่น
นั่น
โอ้โหดูนับซินับซิเท่าไหร่
หน่วย ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน
สิบล้านนะ
โอ้โห สิบล้านว่ะ
ก็มอง <laughs> มอง้
โอ
อ่ะเอาเลยไหม
อะ มา
ใครโอเคนก่อนดีไหม
ด้วย เฮ้ยเราต้องลองธรรมดาก่อนเว้ยเราต้องลองธรรมดา
อาจตายได้นะ อ่ะไป
ไหนดูแค่ไหนเชียว
โอ้ย โอ้โห
นี่เนี่ยอุ้ยเอาตายเลยฟิว
โอ้โหตายเลยเหรอ ทำทำไมมันโอ้ยโอ้ยตะโอ้โห
อ้า โคตรโหด เอาเดี๋ยวนะ R E R โอเค
ต้องต้องไคโอเคนแล้วอะ
ไม่งั้นอยู่อยู่ไม่ได้นี่ไม่รู้ว่าใครโอเคจะสู้ไหววะเนี่ย
เออไคโอเคนไม่ไหวเอาบูไปเลย
ก็ตายแล้ว
อืม
แล้วเราตายหน่อยวับ วับวับวับ
ไคโอเคนก่อนวาร์ปนะ
เฮ้ยชิบหาย อู้หูอุ้ยพึ่งใจเย็นนะครับพึ่งนะครับไปละไปละ
อืออือ อ่ะไหวไหม
เพื่อ
ไม่ไหว มาอยู่ไหนวะ ทางนู้น
ฟอร์เมนี่
ไม่ใช่ทางนี้
เราต้องไคโอเคนก่อนไปครับไม่
ไคโอเคนก่อน
นี่ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้
เทียบบินบินอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
จู่ๆก็แบบโวยอา อยู่นั่นแหละอยู่ใกล้
อ่านี่ปล่อยพลังแม่ง เติบโหเลือดมันเท่าเดิมอยู่เลยวะ
อืมไคโอเคนเท่าไหร่ฟิล
ร้อย
ร้อย
เอ้ยทำไมพลังมันเล็กอ่ะ
จัดไปพี่แจมกับพี่ อ่าร้อยเลยครับ
เฮ้ยเข้าหมื่นอยู่เข้าหมื่นเฮ้ยเข้าล้านหรือเปล่าวะเมื่อกี้
ไหน
damage
ลองสู้สิอุ้ย
อุ้ย วันถอยถอยถอยปล่อยพลังปล่อยพลัง
อู้อาอาโอ้ โอ้โอ้ยอะเอ้ย
<laughs> เอา
โอ้ตาย โอ้โหแล้วมันติดพิษแล้ว
กินกินรีบกินรีบกิน
ติดวิเทอร์ว่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี่มันเทพบิวเลยนะท่านเทพ เทพเหรอเทพจริงไหมจ๊ะ
ตะวันตะวันมาดู
เฮ้ยท่านไหนอยู่นี่
เอ้ยผิดผิด
ตอบอีก อืม
โหตีตีเข้าทีละหมื่น
ฟิวปล่อยมาแล้วฟิว อู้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 นะจ๊ะ
กำลังกำลังเล็งอยู่เล็งอยู่ขอเล็งแป๊บ
อ่าอ่ะรอให้ไหนว่าฟิวอยู่ไหน
วันอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแมนมันไม่โดน
เอออ่า อ่ะยิงมาแล้วยิงมาแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่เฉยๆอือ
นี่เนี่ย
ระวังระวัง
แล้ว เอ
เอออ้าวเฉียด
อ เอาไว้นะ มาเดี๋ยวลองมั้งครับไหนขอลองดิปล่อยพลัง
อะไรอะไรต้องถอยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอที
นั่นแหละให้มันลงหลุมให้มันลงหลุมอ่า
ไปตรงนั้นแหละเออ อยู่นั่นนะจ๊ะ
โหเนื้อเนื้อหมดเลย
โอ้ ก็โฉด
ฮาเม่โอ้
มับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โดนโอ้โห
โอ้โห หลุมโคตรใหญ่ กาเมฮาเม่ ฮ่อ ทำไมมันเล็กจังวะ
แบะ ไม่เข้าด้วยนะ ประเด็นคือไม่เข้านี่นี่นี่ Final Flash เนี่ย
การจัดการ
Final แบบเอ้ยไม่ใช่นี่มันไอ้นี่ว่ะตันขึ้นเต่าเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ฮะ
อ่าบังกิงกี้เออ
อ๋อ อะไร
ชุบ
ปุ้ง
แม่ ทำไมลูกมันอนาถจังวะแกะ
ลูกมันขนาดเล็กมาก กินถั่วเซียนไหม
ไม่น่าเลย เฮ้ย
มอนเกงกิ
เออว่ะตัวเซียนพูดถึงตัวเซียนตัวเซียนหมด ชิบหายละ
เดี๋ยวจะเอาลองพลังให้เยอะที่สุดก่อน
ไหนฟิวไหนวะ
อยู่บนหัวบิว
นี่ไงไหนปล่อยดิ
ตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวสี่พันอยู่เลยสี่พัน
ลองสิ ลองนี่ดิเอ้า
สี่พันห้า สี่พันหกเจ็ด
อ่า
แปด
นี่
เก้าห้าพันปล่อยแม่งเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
โดน โดนแกะไม่โดนด้วย
โอ้ โอ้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 
น่ะ ฟิวไม่ได้ฟิวโอ้ยเจ็บละ
เอ้ยไอ้สิบวิ มันมัน มันพลังร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะนะ
Final อ้าว Final แปดใช้ไม่ได้วะ
ยืนต้องยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
ก็นิ่งอะนะ ตีธรรมดาก็ได้วะเทพสุดละโอ้โห
ๆฮ่าฮ่าฮ่า ไหวไหม
ไปเวลาเทพบิวนี่เนี่ยเดี๋ยววะอืมอืม
หืม
อืม เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
พลังมันเล็กไม่รู้เป็นไร
บิวมาดิ มาละมาดิมาละ
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จกัน
เหลือเท่าไหร่วะนะ
ปุ๊บ
หมื่นแสนละอุเหลือห้าล้าน
บูไปเลยบูไปเลยบูไปเลยพลังมันเหลือห้าล้านเหรอหรือว่าอะไร
ห้าล้านก็เยอะอยู่ดี เออมาเลือดเลือดเลือด
อ๋อเลือด อ่า
ชิวๆชิวแต่กับพริบมา ทีนี้ทีหน่อยเดี๋ยวลองดาบนี้ ลองดาบทอฟก้ารอ
คลิกขวาครั้งคลิกขวาครั้ง
ชิปอ๋อนี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันเป็นสายฟ้าป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไอ้นั่นปล่อยปล่อยแหลมแหลมไป
อุ้ย ปิ้ว ปิ้ว
ไอ้นั่นนะ <laughs> แต่ละ
ปิ้ว เข้าไหมน่ะ มันเข้าบ้างไหมวะ
เอ้ยเราเหลืออยู่เก้าร้อย
มันปล่อยอะไร มันปล่อยบล็อกอะไรมาวะบิวมันใช้อะไรตีวะน่ะ
มีหมัดกับพลัง
พลังมันปล่อยมันบล็อกอะไรเฮ้ยแมงมุมอะ
<laughs> ปล่อยเป็นบล็อกบล็อกของ Dragonball นี่แหละ
แมงมุมมาถ้าบิวใครจะชนะ อะไรวะแมงมุมกับบิวใครจะชนะ
แมงมุมชนะ
เอาแมงมุมมันมาตีเราแม่งเออ
เออ
นี่เนี่ย คือไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแป๊บโอ๊ะ
เอ๊ะ เปียงเปียง
กระเด็นโคตรไกลเลยใช่ไหม อียา เอาปะเอาปะจ๊ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เทพบิวอ่ะนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เลือดมันเหลือโอ้โห
ไหนวะ
มันก็ยังเยอะอยู่ดี
สี่ล้าน
ทำไมทำไม
ก็แหละมันก็เยอะอยู่ดี
ฮอ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้มันติดบัฟแบบรถเรื่อยๆเลยเมื่อกี้อยู่ในวง
ใช่ใช่
นี่เนี่ย
ตะวัน พี วี พี off ดิ
อาร์ พี พี
เจ อาร์ เอ็ม ซี พี วี พี Fall Fall ไม่ใช่
ครับ
off
J R M อะไรนะ J R M
เอ็ม ซี
M C
Fall โอ้ย
อ๋อไม่ได้ว่ะหรือว่าได้แล้ว
ไหนไหนมันขึ้นยังไง
F A L S E ขึ้นเป็น your Thai pet อะไรอะคอมมานด์อะไร
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
คาเม่ฮอเม่
มา
อุ้ย
อะไรวะคาเม อ่ะคาเมฮาเม
อุ้ย <laughs> โอ้โหเต็มหน้าตะวันเลยเห็นเมื่อกี้ จอ
อือชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ้โหแทบไม่เข้า
ปึ๊บปิ้วเฮ้อโอ้โห
<laughs>
เอาเอือไม่โดนพ่อม
ใช้ใครอย่าอย่าใช้ใครโอเคร้อยใครโอเคร้อยมันจะพลังเล็ก
แมงอือ อ๋อ
เออ
เกนอ่ะเดี๋ยวลองลอง อยากแบบพลังใหญ่ๆเขา แมงซอมบี้มาจากไหนวะเยอะแยะเลย
อืม
อ่ะลองไคโอเคนไคโอเคน ยี่สิบอ่ะยี่สิบพอ
นะ ซูเปอร์โนวา
อือ จึ๊บ
เปียงอ้าว
อ่ะ คาเมฮาเมแบะ
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา
เข้าเท่าไหร่วะนะอู้หมื่นเก้าเลยนะ
อุ้ย
ได้อยู่นะ
เต็มหน้าเลย
นี่ฮ่า
เออโคตรใหญ่
อู้นี่ไงใหญ่ละ
เอ้ยปล่อยโดนรัวๆเลยนะมันโดนรัวๆเลย
อ๋อ อุ้ยโอ้โหใช้ได้ว่ะไหนลอง Final Flash นิดนะอุ้ยอุ้ยเราจะหมด
โอ้ย
อ้าวเริ่มเหลืออะไรสามหมื่นหกสามสามหมื่นอะไรสามล้าน
สสามล้าน โคตรเยอะ
เออสามล้าน นี่เท่าไหร่
อาหารหมดแล้ว
เจ็ด
อาหารหมดแล้ว
Final Flash เมียว
แค่แม่ห้าแม่
ปึ๊บปั๊บ
ปื้ม
Final Flash
เออทับไปด้วยนี่
เออ มันเข้าไหม
เข้าไหม
เข้ากว่าละแต่ละแต่ละทีแม่งฮิวแป๊บเดียวเต็มละ
เข้าเก้าพันน่ะ เฮ้ยให้มันเล็งแล้วว่ะ
ที่หาย ไปตีมันแล้วกันนี่เนี่ย
เอ้ยโห
อู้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 
เออ
นี่ นี่ นี่เนี่ย อืออืออือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย
นี่เนี่ย โอ้อุ้ยตี creeper หมั่นไส้ทำไมมันมอนมันเยอะจังวะ ตีมอนแม่ง
<laughs> บอลโคตรเยอะ
ไหน อือ มันมีลูกสมุนว่ะ
เลิกสมุน
โอ้โห ต้องหมดอะบิวก็บิวโอ้หนีแล้ว อ๋อ
<laughs> โอ้โห
เออ
เสียงระเบิด
เกลียดเวลาแม่งตีแล้วกระเด็นไกล
เสียงระเบิดมันโคตรอลังการ
มันเข้มจังวะเฮ้ยซอมบี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งตายตี
ไม่ไม่ ไม่ได้ตั้งให้มันตีกระเด็นเลยนะเนี่ย <laughs> แต่มันระเบิดรัวเกิน
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งนะ
ระเบิดบึ้ม
ขนาดไม่ได้ตั้งนะ
รู้ไหมทำไมกระเด็นไกล ตั้งไว้ปลาทีหนึ่งมันจะระเบิดห้าครั้ง
อ๋อ
ไม่ใช่สิปลาออกไปห้าครั้ง
นี่ ฟิลลองบูสิฟิล
เดี๋ยวเดี๋ยวนะบู
คนจริงก็ฟิล
ก่อนจะบูต้องเป็นบูก่อน
บูเลยนะเอาบูก็บู เอาเอาผิดผิดผิดใครแค่นี้เอา
อ่า ตึม
หาย
ตึมเออยี่สิบ
เออาเออาก็ใช้โอเค มา เอาใครเคนนิดเดียวพอครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันตายไป
นี่ไงสองหมื่นสี่
เพราะว่าบูมันเทพซ่าอยู่แปดมากครับ
เออ โอ้ย
ถ้าคูณยี่สิบก็
โอ้ยเอ้ยมันล็อกเป้า
โหดแล้วนะ
creeper ว่ะ
คูณยี่สิบดีเข้าสามสามหมื่น
เมื่อกี้ฟันโดนตะวันหรือเปล่าวะ เออ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลือดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองตะวันอยู่เฉยๆสิ
อือ โอ้กิน
ขอลองโอ้ย
นะ โอ้
โดนตะวันเปล่าวะ
โอ้ ตายแล้ว
โดนไหม
โอ้ มันรวยจังวะไม่รู้อ่ะ ใช้อะไรอ่ะใช้ท่าอะไร
ดาบอ่ะไม่เข้าไม่เข้าเข้าบิว
ไม่เข้า อือเอาปะล่ะมันตายแล้วทีเมื่อไหร่จะตายวะ
ไข่เคนยี่สิบพอละ
สองล้านห้าละ
อือ
อือ
ปึ้ง
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อย่าไป ระวังนะบวกกับมันแบบนั้นอ่ะ
ตายยากนะ เฮ้ยจะไปหยองอ่ะ
ตีแรงนะ
ก็เป็นบูไงมันถึกไง ถึกอยู่อ่ะ
เฮ้ยให้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อือ โคตรสดอ่ะตอนนี้ เอาว่ะ นี่เนี่ย
เฮ้ย Dragonball ใช่เปล่าวะไม่ใช่
บิวอ่ะชื่อบิวอ่ะ โอ้วันหนึ่งนะ
อ้าว
เริ่มเริ่มลดละไม่รู้ใครโอเคหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ที่รู้เริ่มเริ่มเริ่มลดละเออ เออ
อ๋อ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเออ
ขอพลังขอใช้พลังมั้ง
ถอยถอยถอย
ลุกลุกลุก
สู้มันสู้
เราไม่ต้องบินก็ได้นะให้มันยิงเราเอง
ระยะประชิดมันตีทีเดียวเหมือนจะตายเลย
เนี่ย
มันตีแรงมาก
มา อุ้ยพิษปุ๊บปุ๊บ
โอ้
ปิ้วว้าวโอ้โห
ไปเลย ตะวันเหลืออาหารไหม
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars, the plants and the animals,
มีมีมี มานี่ มีอยู่สิบสามชิ้น
all living things.
<laughs>
อันนี้ก็ได้นะ
Let me share
ไม่พอ
อันนี้ของอร่อยเนี่ยของอร่อยเอาไปฟิว
เนี่ยบิ๊กแบงสักที เออ
คืออะไรมะ บิ๊กแบง
โอ้ย
เออเอา
โอ้ยแม่งปลามา โอ้พลังหมด เดี๋ยวขอ
จู่ๆก็มีคนหวยหาเมื่อกี้
ขออาหารเพิ่มหน่อย พลังไม่พอพลังหมดตูนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่าสงสารกันนะครับเมื่อกี้ปิ้วบอกตัวแตกเอือ จู่ๆก็วูบ
อืมเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
เร็วฟิวโอ๊ยโอ๊ยตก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 หลุมตกหลุมอู้อู้หูเกือบเกือบเกือบ
เอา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 
ไฟโอ้เออ นี่แน่ นี่แน่
เลือดมันเหลือเท่าไหร่
นี่แน่ผมต้องใช้ อ่าเท่าไหร่วะ ล้านหนึ่ง ต้องใช้มือตีครับเพื่อความนุ่มนวล
ดี บี ซ
นี่แน่
ี
นี่แน่ เหมือนแบบแบบเด็กน้อยตบกันอ่ะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ <laughs> พุทธาไปละหนีแบบ
ตัว
ผู้เล่นหรือพันหก
ตัวต่อไปตัวอะไรวะจะไม่ได้
หนีแบบ ตัวอะไร
แต่แต่ไม่ได้มา part หน้าหรอก
ตัวอะไรไอ้ลูกน้องบิวอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ลูกน้องดิอาจารย์ดิ
ชื่ออะไรนะ ไอ้นั่นอ่ะนะที่มันหนุ่มๆหน่อยนะ
เอออาจารย์
อาจารย์มันนะ
อ่ะเขาไปดูมาเทียบพลังซูเปอร์ไซย่าก็อดอะเท่ากับเทียบพลังเป็นหก
ไม่รู้นะ อ่า
พลังของบิลเทียบเป็นสิบ พลังของวิส
อ๋อฟิวมันจะตายแล้วฟิวฟิว
รู้ไหมพลังของวิสเป็นเท่าไหร่ สิบห้า
เท่าไหร่ สิบห้า
เยอะกว่าเทพทำลายล้าง
อ๋อ อ๋อจริงๆไม่ปกติก็จะเป็นไอ้นี่ไงที่มันหยุดบิวได้ไงปกติอ่ะเออ
ใช่ เดี๋ยวใจเย็นรอด้วย
มันห้าวไง เด็กมันห้าว
อือ เออ
ห้าวเด็กมันห้าว
คูณสิบพอ
เดี๋ยว
โอ้ยมาแล้ว
ดูดู หันมาทางนี้แม่งเฟรมตกเลยโอ๊ะวะ
โหเมื่อกี้เต็มเต็มเลยโอ้ยเฉียดหน้าไปหน่อยนึง
บินโอ้ ฉันจะบินโอ๊ยทำไมเรื่องมันอ๋อถูกแล้วตกใจหมด
เมฮาเม
อ่าเราต้อง ปิดฉากด้วยความหล่อเหลาเกาหลีครับ
โอ้ยโหเฉียดหน้า
อ่าเอ้ยกดผิด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านั่นไง
มา
ฮอเออ
ตัว
เต็มมันสวนกลับมาเต็มเต็มเลย
เอ อ
โอ้ย
มาฟิวปล่อยพลังพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพลังอะไรตะวันใช้พลังอะไร
ตั้งสุดตัว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแม่งโดนมันเล็ง
พลังเทพซาอีอี
<laughs> ตึ๊บ อ่ะพลังตะวันจะพอไหมนะ
เป็นไง พออยู่มั้งนะ
โอ้โหมามันชาร์จนานว่ะ
มั้งนะ
ใกล้ละใกล้ละ
ไปยัง
อ่ะสาม สอง
อ่า
หนึ่งไปเลย
ปิ้ว
เอ้ย ระเบิดสองทีบึ้มบึ้ม
โอ้โห
ให้ตาย
เอ้า ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง
แม่งไม่ช่วยอะไรเลย
เลือดเหลือเท่าไหร่
ลงไปตีดีกว่า
พันหมื่นแสนสองแสนนะ
ฟิวจัดการที่ที่เหลือ
อือ
บูซิบูซิ
เออ
ฟิวยังไม่ลงไปตีมันเลยอ่ะเออบู
อย่า อย่าใช้ระเบิดฆ่ามันนะโอ้ยอะไรวะเมื่อกี้
เปิดอะไรวะทำไมอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวของหายเดี๋ยวของหาย
อ๋อของหาย มัน drop อะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้ อ้าวเฮ้ย
นี่เนี่ย
มันเป็นพลังของเทพทำลายล้าง
เรียบร้อย
เฮ้ย Skelter มันให้
มันคืออะไรอ่ะ
Skelter มา
ไหนอ่ะไม่เห็นได้วะฟิวอันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง sculptor
พลัง วัดวัดได้ป่าวะ
อ๋อบู อ่ะไหนลองดิ เอากดผิด
โอ้พลัง ตะวันขี้กากจริงๆเลยร้อยสิบสามเอง
R E R อ๋อนี่ไง วัดปะละฟิววัดปะละ
ให้ตะวันขออันนี้ครึ่งหนึ่งไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูไงวะฟิว
กด เอฟ สี่ รัวๆ
อันไหน
เอฟ สี่ให้เป็น
ไหนอ่ะ
Battle Power
Battle Power อ่าโอเค ร้อยสิบสามไอฟิวโอ้ขี้กลาง
<laughs> เรื่องเท่ากัน นี่นี่ของใหม่ของใหม่
โตน
ไม่เชิงของใหม่หรอกมันเป็นม็อดที่ติดมาหรือมาออก
คืออะไรอ่ะ
เข้าไหม
โอ้โห เข้าดิ
เฮ้ยถอดสเกลเตอร์
เอ้ยไหนลองลองลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
ไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะ
นี่ต้องเอาไปอันนี้
เข้า
เฮ้ยโยโยโย
นี่เอาหายฟิวหาย
ต้องไปเอาไปยิงซอมบี้อะซอมบี้อยู่ไหนวะ
นี่ ไหน ตายหมดแล้วไง
นี่นี่นี่
คงจะเหลือหรอก นี่นะปืนเนี่ยนะ
หาซอมบี้หาซอมบี้
ลองดิ โอ้โห โอ้โหเท่ปืนแล้วนะ
ปืน ไหนวะ
นี่นี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โหดูตัวโอ้โหโอ้โหดูตัวแตก
โอ้ย ตัวขาด กระจายมีเลือดด้วย
โอ้โคตรเท่หัวหัวหัวค้าง อื
โอ้โหมันยิงกระจายว่ะ
ม
ยิงปลาหมึกได้ป่าวะ
มันมัน แบบอะไรวะลูกแม่ง อ่าเหมือนลูกอะไรวะระยะมันแตก
เฮ้ยยิง monster ธรรมดาไม่ได้เอ้ยยิง
ลูกกระจาย
ยิงอันนี้ไม่ได้
ยิงไม่โดนยิงม้าตัวเดียวยังไม่โดนเลย
โอ้ย
เฮ้ยยังไม่โดนจริงว่ะ
เฮ้ยแมงแมงมุมเลือดสีเขียว
ยิงม้าไม่โดนว่ะ เฮ้ยจะมายิงม้าไม่เข้าฟิวฟิวลอง
มันปรับไว้มั้งไม่ให้ยิงม็อบธรรมดา ให้ยิงแต่พวกที่เป็นอันตราย แต่เพื่ออยู่เพื่อเพื่ออยู่ในหมู่บ้านไง
มันปืนคุณธรรมนี่หว่า
มัน
ปืนคุณธรรมไง
อ่า ได้รูทมา
เออ
อุ้ย
อ๋อมีความลงความเร็วด้วยอืม อันนี้คืออะไรวะเนี่ยยาความเร็ว
ไหนอะ
อืมไม่รู้อ่ะ กด เอฟ สี่ อยู่อ่ะ อันนี้ บี พี ไหนดูดิขอดูฟิลดิ
โอ้ย
เก้ามิลเก้าล้าน
ไหน
เคาน์เตอร์เอาไง
ดูตรงไหนวะอ๋อ โห
อ๋อนี่ไงมีบอกอันตรายอะไรด้วย
สองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านไหนวะ
อันตราย นี่ไงอันตรายเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยยิงแม่ง
ใช่เหรอ นี่อะตะวันเหรอวะ ใช่เหรอ
นิวไง ไม่รู้อะ Battle Power
เออเนี่ยมันสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน
ร้อยสิบสาม
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ห้าคิว
บ้าไปแล้ว
ใช่กระหน่ำเหรอนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อนี่คือกระสุนอ๋อนึกว่าอะไร
ใช่ใช่กระสุน
ไม่ใช่กระสุนนี่เอง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง กินแป๊บ
เฮ้ยสเกลมันโอ้ย
อือ วู อ่าพันหมื่นแสนล้าน
ไอ้ยซอมบี้ถือดาบซอมบี้ถือดาบเอาดาบมา drop ไหมวะไม่ drop <laughs> ไม่ drop อ่ะ
เก็บหมดอะ นี่แน่
อุ้ย
ตัวแตกโคตรเท่
ตกใจเสียงระเบิด แม่งเสียงปัง
นี่
ตัวอะไรมันตีวะ <laughs> อ๋อตะวัน
เมื่อกี้ซอมบี้ซอมบี้ตีซอมบี้ตี
แม่งบังต้นกระบองเพชรพอดีด้วย
เมื่อกี้ค่าย
ใช่เหรอ่ะใช่เหรอ่ะ
เมื่อกี้ค่ายไงซอมบี้มันตีเออใช่
อ๋อ เนี่ย
เออ จริง ไม่ได้โม้นะ ที่เรา
โอ้โห หกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดล้าน
อะไร
ใครวะ
เออนั่นแหละ ใครวะ ใครวะ
เฮ้ยมันตัวอะไรวะ
ไหนคืออะไร
ตึ๊บ
อืม
โอ้ย
ชอบอ่ะสุเทพ
อันนี้หาม็อบ
ยิงเทพบิวได้ไหม
ยิงได้ยิงได้อยากยิงไหมล่ะ
เอาไปดิ
ไม่ไม่ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไปภูเขานู้นไปภูเขานู้นตามมาตามมา
ลองยิงดู
อยากยิงต้องมาที่นี่
ไหนวะ
เราเราทิ้งมันไว้ตรงไหนวะไปที่แพนแพนแพน
หาย มันอ่ะ ชิปโอเค
ไหนว่า
ใครเอ่ย
ไหนว่า
อืม แม่งบังจอเดี๋ยวเอาเอาออกครับ
<laughs> เอาออก ขนาดซอมบี้ไม่มีพลังมากกว่าคนปกติอีกเลย
มันหลอกหรือเปล่าสตาร์เตอร์มันหลอกไงสตาร์เตอร์พังเงี้ย
ตะวันตะวันดูดูเวลายิงไกลๆดิ เห็นตะวันแบบเนี้ย
ไหนวะ
<laughs> ไม่งอย่างกับสตาร์วอล
อ๋อ ดูดูปืนเสียงมันก็รู้แล้วเนี่ย
อ่าเราทิ้งไว้ตรงไหนว่า
แต่ที่หลังก็เอาเอาอะไรวะซุปเปอร์ไซย่าถือ lightsaber ไล่ฟัน
เอ๊ะหาไม่
<laughs> แล้วใครโอเคไหม
หาไม่เจอวะเราทิ้งไว้ตรงไหน
เงาแมว มองมองหาใครวะ
อ่านี่เจอละเจอละ วันลงอยู่กับพื้นก่อน
เอาอีกแล้วเหรอแถวนี้คุ้นๆนะ มันคุ้นๆนะฟิล
ในหลุมนี้หรือเปล่าวะ แน่แน่
อ๋อนี่มันในบานาน่าใช่ไหมโอ้โห
โอ้ย มาแล้วหน้า
ตายแล้ว
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แต่ว่า
โอ้ย
นี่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 
โดนโดนอยู่โดนอยู่
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้โหแต่มันรีเลือดเร็วกว่าการยิงเราอีก
ทำไมติดไฟด้วย
นี่คือ ยิ่ง
เหนือกว่าวิว
เหนือบิว
เหนือวิวยังมีไก่โอ้โห
เหนือบิวยังมีนี่ครับ มี ไก่บานาน่า โอ้ตายแล้วโอ้จบแล้วสภาพ ไม่ต้องทำมากินแล้วโดนไก่ตบตาย
ไก่ตีตาย มี Dragonball กี่ลูกอะ ไอ้ตรงนู้นมีอีกสองลูก
สองลูก
ตรงนี้มีอีกสองลูก
เฮ้ยตรงบ้านเรามีลูกนึงเดี๋ยวเดี๋ยวตรงบ้านเรามีลูกวันนึงเห็นอยู่ตอน
อันนี้สองลูก
ก่อนอาจเห็นอยู่ ไหนเอ่ย
ห้าลูกแล้วหกลูกต้องการอีกต้องการอีกลูกหนึ่ง
นี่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  โอเคเรียบร้อยได้ละ มีสามลูกแล้วตอนนี้
นาย อยากได้ถั่ว
อืม กับล่างนี่มันแสงมันบังตา มีอาหารอาหารมาแล้ว
เออ โปเตนตัล
ดูอาหารไม่เจอ เออ
เออ
หมดแล้วไม่มีแล้วมีลูกเดียว
มันแปลงไม่ได้ว่ะโปเทนทัล
คืออะไร
ไอ้ร่างของโกหังอะ ลองแล้วมันไม่ได้
อ๋อ อ๋อร่างอะไรวะ
มันเป็นร่างมิสติกอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟิวชั่นอ่ะ คืออะไร
มันเป็นแบบออร่าขาวอะ
โอหัง ออร่าขาว
เออไม่ได้ไม่กลับร่างเลย
อืม จำไม่ได้
ช่างมันเถอะตอนตอนสู้กับบูอะ
ร่างไหนอะ ร่างล่าสุด
แล้วตอนใน
อ๋อ
เนื้อเรื่องซูเปอร์ล่าสุด
จำไม่ได้
ตอนอยู่ไหนวะ
อ่ะอีกสี่ลูกก็ฟิล
ไหน มอมอ
อยู่ที่บ้าน
มอ โยน <laughs> โยนไปทางนี้
เอาไปเจ้าจงเอาไป
โงกุลมีท่าอะไรเรียนได้อีกไหม มันมาเซนโก รู้สึก
เกียร์ท่ากรากกราก มาเก็น
น่าจะเป็นในนั่นอะ
โปโป
ไอ้ลำแสง ลำแสงของปิกโกโลอะ
จะสู้ดิ อ่าเอาอุ้ยมันสล็อตสล็อตมันเต็มวะ
อ่าเทพเจ้ามังกร
ไม่เหลือฟรีสองสล็อตนี่มันคืออะไรวะ
ออกมาสิ จ้อ เปลี่ยนสีออร่าแบบ
ก่อนตายนี่ ยังไม่เปลี่ยนเลยตอนแรก
อยากเปลี่ยนใหม่เอาสีอะไรดีวะ เอาสีทองไหม
เปลี่ยนเป็นสีอะไรตอนแรกฟิว ไหน สีทองหรือสีเหลือง
อ่ะถั่ว มันเปลี่ยนไม่ได้
บินช้าจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
แมป
มันไม่ยอม มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ ไอ้
น่าสงสารกันนะครับ เขาเสียลูกบอลฟรี
เนี่ยเนี่ยมันโพเทนทัลมันหายไปแล้วอ่ะ มันให้อัพใหม่วะ เอ้าเอาดัดกลายเป็นบูอีก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ร่างอัลติเมทแล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไหน
มิติกมิติก
อะไรคือร่างอัลติเมท
อ่านมากี่นาทีแล้ววะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบกว่าแล้วฟิวเอ้ย
แปลงร่างสิวะ โพเทนทัล เออไม่ ไม่ได้
ไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอก
เออเอ้ยชุดชุดพังเอ้ยชุดชุดตะวันก็พังนี่ว่ะ
อุ้ยเอาชุดแตก <laughs>
ไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
นี่มันปืนเบิร์น
ไปแล้ว อ่ะ
ปืนเบิร์นชุด
part นี้ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายขวาบนเหมือนเดิม
อ่าเดิม
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย